อ่ะก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube กาคลิปนี้ก็ไม่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ยนี่ นี่แหละบรรยากาศอยู่มุกดาหารก็ได้ มีแต่ป่ามีแต่ดงมีแต่เขา นี่ก็บรรยากาศไอ้ทุ่งนากะ คือจังบุรีรัมย์ก็คือสิบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง ต้องไปอีกไอ้ที่หนึ่ง อันนี้บรรยากาศแถวไอ้ แถวไอ้หน้าผมกะ นี่แหละส่วนมากก็จะ มีแต่ป่ายางพี่น้องเอ้ยมุกดาหารนี่ แต่ก่อนนี่บ่มีดอกป่ายางจั่งซี้ แต่ก่อนมีแต่ไอ้ พวกมันพวกอ้อย อืมจ้ะ ส่วนในคลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้นี่จะมา บอกข่าวเล่าสู่กันฟัง กะ ไอ้ กรมอุตุเพิ่นประกาศบอกว่านี่ มันจะหนาวอีกระลอกหนึ่งเพิ่นว่า มันจะหนาวอีกระลอกหนึ่ง กะผมเบิ่งในไอ้ ไอ้โปรแกรม Windy กะพี่น้องไอ้มันสิหนาวฮอด ประมาณปีใหม่พู้นล่ะพี่น้องมันก็เริ่มลมหนาวมาแล้วอันนี้วันนี้วันนี้ก็วันแรกอะเนาะ ก็นั่นใดกะ <coughs> รักษาสุขภาพมาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเพราะว่าผมก็เสียงก็เริ่มโหลแล้วนี่ก็ได้ อืมกะ กะเพิ่นไอ้กรมอุตุเขาก็บอกว่าไอ้ปีนี้เนี่ยพี่น้องปีนี้นี่มันจะ มันจะไม่ค่อยหนาวเด้เขาว่า ที่ไอ้มันไม่ค่อยหนาวก็เพราะว่า มันไอ้ มันปีนี้เนี่ยสภาวะโลกเราเนี่ยมันมันอยู่ในสภาวะไอ้ เอลนีโญอะนะเอลนีโญก็คือไอ้ สภาวะแล้งนั่นแหละ พอมันแล้งปั๊บนี่มันก็ น้ำในอากาศนี่พี่น้องน้ำที่มันอยู่ในอากาศนี่มันก็น้อย พอมันน้อยปั๊บนี่มันก็คือ มันก็สิเฮ็ดให้ฝนก็น้อยพร้อม แล้วก็เฮ็ดให้อากาศก็สิบ่หนาวพร้อม เออก็รวมรวมก็คือ มันไอ้ มันสิบ่หนาวปานใดแหละเออมันจะหนาวไม่เท่าไอ้ปีที่ผ่านๆมาเพิ่นว่า เออแต่เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวท่าเบิ่งอีกเนาะ เออมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เราเราก็เบิ่งเพื่อเป็นไอ้แนวทางแม่นบ่ล่ะเพื่อเป็นแนวทางในการไอ้ประกอบอาชีพ เออแต่ก็แนวใดก็ถ้าไผสิฉลองปีใหม่แนวใดก็ เดี๋ยวรอลุ้นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องว่า ไอ้อากาศเนี่ย <coughs> มันสิหนาวฮอดปีใหม่บ่ อืมแต่ส่วนมากก็ทุกปีทุกปีก็เนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ส่วนมากทุกปีก็ ปีใหม่นี่มันสิหนาวแม่นบ่ล่ะ มันจะหนาวจนถึงประมาณสัก เดือนมกราแม่นบ่ประมาณ ประมาณสักกลางกลางเดือน มื้อนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแม่นบ่สิบเจ็ดธันวา มันสิหนาวไปฮอดประมาณสักกลางเดือนมกราเนาะ เออแต่บางปีก็หนาวถึงกุมภาแต่แต่ส่วนมากนี่ ส่วนมากนี่เดือนมกรานี่มันสิหนาวแค่ หนาวแค่ปีใหม่แค่นั้นแหละ ช่วงปีใหม่จนถึงกลางเดือนมกรามันก็เริ่มเริ่มร้อนแล้วเอออากาศมันก็สิเริ่มร้อนแล้วแหละ แม่นบ่พี่น้อง ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสภาวะอากาศก็มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้มันมันบ่คือสมัยก่อนเด้สมัยก่อนนี่ฮ้วย มันฝนมันก็มาตามตก มันก็ตกต้องตามฤดูกาลแม่นบ่แต่ปัจจุบันนี้คือมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วสภาพดินฟ้าอากาศ สภาพภูมิประเทศก็คือว่ามันก็เปลี่ยนไปเนาะคนก็เยอะขึ้น แม่นบ่ ยาก็เยอะขึ้น เออมันโรคละต่างๆมันก็หลายขึ้น อืมเพราะว่าหยังก็เพราะว่าคนมันหลายนั่นแหละพี่น้อง เออคือคนมันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี แม่นบ่พอคนมันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีขยะมันก็หลาย เออเชื้อโรคอิหยังมันก็หลายมันก็เฮ็ดให้ คือว่าแล้วมันย่อยสลายไม่ทันเนาะคนตายบ่ทันเออตายบ่ทันเกิดคือเกิดหลายกว่า เออมันก็คือว่าแหละ ก็ฮะรอลุ้นกันไปพี่น้องว่ามันสิหนาวหรือบ่หนาว เออแต่เพิ่นก็ไอ้กรมอุตุเขาก็ว่ามันสิหนาวก็เดี๋ยวท่าเบิ่งพี่น้อง เอออ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องไม่มีอะไรมากมายมา อัปเดตข่าวสารเล่าสู่กันฟังว่าหนาวมาแล้วเด้อ เออแนวไหนก็ได้ อืมกะ อย่าลืมพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เออคลิปนี้ก็ซ้ำมีแหละสั้นๆมาฝากเตือนกัน สำบายดี